สวัสดีครับผมในคลิปนี้ครับจะเป็น ข้อมูลของ สูตรหวยนะครับ สูตรหวยวังน้ำวนครับ ก็ให้ เลขท้ายนะครับรางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ ก็ใช้เป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2559นะครับผม มาดูกันเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงครับสูตรหวยสูตรนี้นะครับผม เราก็จะนำ รางวัลที่1นะครับ ของงวดที่ ผ่านมานะครับ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมา ได้นะครับ930255ครับ ก็เอา255มาตั้งนะครับ แล้วก็ ใช้หลักหน่วยก็คือ5นะครับ บวกทีละ1นะครับผม5บวก1ได้6นะครับ6บวก1ได้7นะครับผม แล้วก็บวกไปอีกนะครับ เป็น7บวก1ได้8นะครับ8บวก1ได้9นะครับผม แล้วก็ บวกไปอีกนะครับ9บวก1ได้10นะครับ เอาแค่หลักหน่วยมานะครับ ก็คือ0แล้วก็บวก0บวก1นะครับ ได้1นะครับ ก็คือบวกให้เต็มนะครับ เต็มช่องนี้นะครับ คนนี้ครับก็ออก1 2 1 7นะครับผม ก็เข้าแนวทะแยงตามนี้นะครับ แล้วก็มาดู อีกงวดหนึ่งนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ เลขรางวัลที่1งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออก217นะครับ ก็นำมาแค่217มาตั้งนะครับผม เอาหลักหน่วยนะครับ ก็คือ7นะครับ บวก1นะครับ7บวก1ได้8นะครับ8บวก1ได้9นะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับ9บวก1ได้10นะครับ เอาแค่หลักหน่วยมานะครับ ก็คือ0แล้วก็0บวก0บวก1นะครับ ได้1นะครับผม แล้วก็1บวก1ได้2นะครับ แล้วก็2บวก1นะครับ ได้3นะครับผม วันนี้นะครับก็ออก371นะครับผม ก็ตรงกับ ตรงนี้ครับ แนวทะแยงเหมือนเดิมนะครับผม713นะครับผม มาดูงวดที่เราจะซื้อกันครับวันที่1นะครับกุมภาพันธ์นะครับ2559นะครับผมมาดูกันว่า งวดนี้จะตัวไหนจะมานะครับ ก็นำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาตั้งนะครับผม ของรางวัลที่1นะครับ แล้วก็เอาหลักหน่วยนะครับบวก1เหมือนเดิมนะครับผม1บวก1ได้2นะครับ2บวก1ได้3นะครับ3บวก1ได้4นะครับ4บวก1ได้5นะครับ5บวก1ได้6นะครับ6บวก1ได้7นะครับ วันนี้ออกอะไรครับก็ต้องมาลุ้นกันครับ อาจจะเป็น373นะครับ หรือว่า571นะครับผม ก็ ไปให้เป็นแนวทางนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผม อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทิ้งท้ายด้วยครับ ไขคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ อากาศหนาวในไทยเนี่ยจะหนาวไปอีกนานแค่ไหนครับหรือว่าหนาวกว่านี้ไหม ก็เป็นข่าวจากไทยรัฐนะครับผม ดร.สมิธนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เคยทำงานที่ องค์การนาซานะครับผม ก็ให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมครับว่าปรากฏการณ์นี้ครับไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะช่วงเดือน มกราคมกุมภานะครับผม ถ้า ปกตินะครับก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับแต่ช่วงนี้มันจะหนาวครับก็แปลกๆใช่ไหมครับ ก็เกิดจากปรากฏการณ์นะครับเอลนิโญนะครับหรือว่าลานินญานะครับ ทำให้อุณหภูมิโลกนะครับแปรปรวนนะครับก็คือกระแสน้ำอุ่นนะครับหรือว่ากระแสน้ำเย็นครับเปลี่ยนทิศทางนะครับ อุณหภูมินะครับ ก็จะไม่ต่ำลงไปกว่านี้แล้วครับ วันอุณหภูมิของเมื่อวานครับวันที่25นะครับก็จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำสุดแล้วครับหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับจะ อุ่นนะครับไม่หนาวแล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นปรากฏการณ์นะครับ ความกดอากาศสูงจากขั้วโลกเหนือครับแผ่ลงมาลึกนะครับ เช่นเดียวกันครับครั้งนี้ก็เกิดอีก สักครั้งหรือ2ครั้ง โอกาสที่ประเทศไทยจะมีหิมะนะครับผม อุณหภูมิที่จะทำให้หิมะตกได้ครับต้องมีอุณหภูมิ ประมาณ0องศาครับ แล้ว ก็มีการเตือนนะครับว่าปีนี้อากาศจะแล้งนะครับน้ำจะไม่พอนะครับ หลังจากนี้นะครับผมดร.สมิธนะครับก็ บอกว่าจะแล้งหนักกว่าทุกปีครับเพราะว่า น้ำในเขื่อนไม่มีนะครับ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผม ขอดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับ การ ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ